สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> โอสิตำบักหุ่ง <coughs> โอ้ยกว่าสิได้กินตำบักหุ่งพี่น้อง เมียนบ้านเมียน เฮียนอยู่เนาะ <coughs> พริกสดกระเทียม <coughs> ลีน่าก็สิมา ตำตั้มว่าซั่นนางเอิ้น
ตำตำ
นางเอิ้นตำตั้มส้มตำ
ส้มตำ
<coughs> บ่มีสากน้อยให้นางพี่น้อง <coughs> มีแต่อันใหญ่ๆยาวๆแต่ในโลงแดนเอ้า
ต้องดานีนะ
ไปเมืองไทยยังไปซื้อ
โอ้ แบมแบม
สากใหม่หน่อยมาให้นาง โอ้ยพริกเลยสิฟงใส่ตาเดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้อง บ่แม่นฟงใส่ตาหนูเด้อตาเด็กน้อย
No, it's done.
อืม
Shadow.
เดี๋ยวเซ่อยู่เหรอลูก
See you. Ja, shadow.
ไปตัดบักพริกจักหน่อย มันยาว <coughs> ย่านมันฟงใส่ตา นี่นามานั่งไก่ พริกนี่เผ็ดเผ็ดพริกสดนี่พี่น้อง บีบบักนาวลงไปเนาะ <coughs> หลาตำตำยังลูก อืม เขือ
Done. Please.
ตำอะไร มันเผ็ดแม่จับพริกแล้ว อันนี้อ่ะ เอาแม่อ่ะแม่นเม็ดอ่ะ ไปไปไปทันไปนู่นแล้วลูกแล้ว เอาแม่ตำบักหุ่งก่อน อืม äta, du kan äta den. นี่อัน เผ็ดเผ็ดพี่น้อง เบิ้ง โอ้ย อ่อนอัวอยู่กับแม่นี่ล่ะ
No, no, no.
ว่าจะได้กินเขาพี่น้อง นี่ก็ผงชู
Dojo.
แม่หน่อยเพิ่นเฮ็ดไว้ให้เขียนไว้ให้พร้อมพุ่นเด้
Do done.
อ่ะใส่
Do done, Mama.
ไหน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  inte den. Ni kan inte ta den. Nej, inte den ลูก Vad ska du ha?
Done to you.
อันนี้
No, done.
อะไร
Done, Mama.
อันนั้นมันผงชูรสโอ้ย เอาเข้าไป ไหนไหนไหนเมลวิน Vänta.
Det var
เสี่ยวหยังน้อให้ลูกแบบนี้
They bring it. They bring it.
อ๋อนี่ค่ะ
They turn it.
Tack för Pringles. หาขนมให้ลูกก่อนพี่น้อง นี่ล่ะ <coughs> ตำเองแล้วเขามีลูกหน่อยกว่าเขาสิได้กินพี่น้อง
Sour green onion.
ต้องไปแอบกินย่ามลูกนอน
Sour green onion.
อันนี้เอาใส่นั่นเอาใส่นั่นนะอ่ะถ้วยกระยุพุ่นละเอาอันนี้อ่ะ
Titta där, vanilj.
อันนี้แม่วินอ่ะ
Mamma.
มาช่วยกูดลูกแม่วินได้ของแล้วก็ไป เอาปลาร้าก็พี่น้อง
Mama.
หยอ
Do you like eczema?
อืมไม่มันเมาหยังดอก นี่ยังดีเด้แม่พินเพิ่นอันฟ้านอันเส้นบักหุ่งให้เพิ่นเฮ็ดไว้ให้
Do Anna, Mama.
สั่นกว่าหนูสิใส่เวลากว่าสิได้มาค่ะอะไรอะลูก
And
เพิ่นฝานเพิ่นขูดไว้ให้หยังเรียบร้อย
Do Anna,
อืม
Miss.
บ่ please ล่ะอักตาอักตาปลาร้านี่ลูก รู้จัก ปลาร้าไหม
They bring it. They bring it.
Fish sauce.
What's that, this, Mama?
ใส่น้ำอันนี้น้ำ
It's
นิดนึง
very
มักสม
fun.
อันหนูเซตน้ำปลาร้าก่อนมันหยดลงนี่พี่น้อง แม่นวินตวยละตวยละ Måste torka den. โอ้ยลูกกับพ่อลูก Äta Pringles den. Ni har fått Pringles. สรุปแม่สิได้กินข้าวนั่งเว้าในคลิปหยังบ่นี่เอ้อเว้ามาสวนแม่แม่ก็ลืม
They bring it. They bring it. They touch it.
อยู่ไก่บักฮุ่งกับบ่หนีเนาะ เด็กน้อยสองคนนี่ <laughs> เฝ้าอยู่นี่แหละพี่น้อง วันนี้บ่ได้กินปลาร้านี่ลูก
No, so this.
อ๋อ
So this,
โอ้ยน้ำลายไหล
Okay. Daddy.
แซ่บ
Daddy.
ปวด <laughs> นี่นะนี่นะเฮ็ดทาเพชรไว้ถาแล้วพี่น้อง
Daddy. Daddy.
แย่งของทีนี่นะพี่ยามันพี่ยาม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 าเพชร จังไหน
Mama.
คุณพี่น้อง โอ้ยโทษนะจ๊ะคุณเป็นตาแซ่บบ่
Mama.
อักแต่จังไดล่ะแม่สิกินบอกโอ้ยสิกินบักส้ม ส้มตำนี่ แล้วแม่สิได้กินบ่ล่ะลูกมากวนอยู่นี่
Oh no, like that.
หนูสิเว้าคลิปก็เลยบ่ได้เว้าได้บัดนี้ก็เลยสิได้เบิ่งแต่
Oh,
หนูกินข้าว
this is here.
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อจ้ะ
Hi, Mimi.
โอ้ยนั่งจะข้าวกันขอบคุณพี่น้องที่ติดตามขอบคุณที่ให้กำลังใจขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเด้อจ้ะ
Mama. Is here? Done.
อืม
Hi. Hi, Mama.
อ๋อทัก
Huh? I'm
เส้นบักฮุ้งลูก
you.
พอดีอะ ตำบักฮุ้งก็สิได้กินพี่น้อง
Annalena. Anina.
กินไปเว้าไป พี่น้องสิได้เอ็นฟังมวนบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย
Anina. Anina.
<laughs> ย่ำเด็กหน่อยมากวนแล้วย่ำเด็กหน่อยบ่มากวนนี่กะ ย่ำเด็กหน่อยบ่มากวนนี่ก็เงียบเหงา
This
เขาบ่ได้มากวนหรอกเขาอยากนั่งกับแม่
F
มามาก็แอดตั้นอยู่ลูก Kan vill ni gå och sitta och titta TV där bortaลูก
Honey. Ja.
แม่วินพาน้องไปแม่ลูก พาน้องไปนั่งคุณ ไปลูก
Do you like Max?
No. You wanna titta Astimak? Nina, vill du titta på Astimak?
Okay, yes.
Mm.
Mama, do you like Max?
Nej.
Huh?
Ja, men det är barnprogram. Men du kan titta på den. นั่งบ่ไปได้พี่น้องสิไปบ่นั่น คน หนูจะไปไหมหนูจะเอายังไงลูก หนูจะนั่งกับแม่เหรอ Ska du sitta här eller vill du gå och titta TV? หนูจะเอาจังใดหนูไม่นั่งนี่บ่
Ja.
Vill du inte sitta här?
Inte sitta.
Vad vill du göra?
Ja.
อีหลาสิเฮ็ดหยัง
Där.
Vill du sitta här? Vill
Ja.
du sitta här eller vill du gå där?
Och det.
อ๋อก็
Sitta.
อ๋อก็ sitta TV เหรอ ไปแล้วพี่น้องนั่งบอกว่านั่งตามอายไปอายอยู่หมองใดลีน่าก็ต้องไปนำ <laughs> ของอีหลาหน่อย